กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีเรื่องแปลกๆมาเว้าสู่ฟังครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ ลูกพญานาคกับชาติมาเกิด ลูกพญานาคหงอนแดงครับท่านผู้ชมหงอนบักใหญ่สีแดงตัวสีเขียวตาเหลื่อมเมาๆครับท่านผู้ชมเนาะ แตกแสงมาบๆครับ มาบอกเลขสองตัวสามตัวกับชาติมาเกิดทั้งโลกมนุษย์เนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นเลขสามตัวเด็ดๆตัวใดครับ ไปรับชมรับฟังกับ บ่าวเป๋กันครับบ่าวเป๋บ่าวเป๋นี่มีปู่พญานาคมาอยู่นำมาหาเรื่อยๆเป็นพี่น้องเป็นญาติพี่น้องกับพญานาคกับปู่พญานาคเนาะครับเนาะ บอกเลขถืกหลายงวดแท่งบ่าวแอมเราทงมาติดตามเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันครับว่าลูกพญานาคนี่จะบอกเลขเด็ดๆสามตัวตัวใดเนาะครับเนาะ
ไปเบิ่งกันครับ
ครับบ่าวเป๋สวัสดีครับผมโอ้ได้เดินทางนำจนพ่อโตบ่าวเป๋เนาะครับเนาะก็อยู่บ้านบ่าวเป๋ครับท่านผู้ชม มาถามว่าบ่าวเป๋นี่ฝันว่าจังไดเนาะครับเนาะ ครับบ่าวเป๋ครับอันเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับฝันว่าจังไดคือฝันจังๆคักๆเลยครับ
อันฝัน เรื่องความฝันนี่ฝันแบบเดียวกันนี่สามเทื่อเด้
ฝันสามเทื่อ
ครับ
โอ้ครับครับ
ฝัน ฝันนี่ในฝันนี่ว่าพญานาคมาหานะ
ครับ
พญานาคมาหาเทื่อเทื่อแรกนี่เพิ่นมาหาอยู่เฮือนพญานาคอยู่แถวเฮือน มันสิมีวิวอยู่แถวนี้นะ
โอ้ครับครับครับมีตรงหน้าเนาะนะคุณ
แม่นท้องนาอยู่แถวนั้น บัดนี้
อืม
เพิ่นมาหานี่ในฝันเทื่อแรกนี่มาเป็นงูก่อนเลย
มาเป็นงูก่อน
ครับ
ครับ
มาเป็นงูแล้วก็ค่อยมาเป็นคนขึ้นมาบอกกับเฮาว่า กับผมนี่แหละ
ครับครับครับ
ว่า อัน โตมาอยู่บ้านแล้ว เอาเครื่องเสียงเครื่องหยังมาให้เฮาในที่เพิ่นว่า
ครับ
เอาดอกไม้ธูปเทียนหาคู่ แพรผืนหนึ่ง
ครับ
กล้วยหวีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เหล้ากักหนึ่ง
ครับ
เอาถวายเพิ่น
เอามาเซ่นถวาย
แม่นครับ
เพิ่นเนาะโอ
อืม้ บัดนี้ ตอนแรกเพิ่นก็บ่ได้บอกหรอก
ครับ
ตื่นขึ้นมากลางดึกก็มาเปิดเบิ่งทำนายฝันมันก็ห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
งวดนั้นมันก็เลยบอกอาซื้อว่าห้าเจ็ดเด้อซื้อเอา มันออกห้าเจ็ดอีหลีเด้บัดนี้
ครับโอ้ยสาธุสาธุแม่นเนาะ
เออ บัดนี้ก็เลี้ยว ไปโดนเติบก็บ่ได้ฝันอีกดอก
ครับ
เพิ่นก็มาอีกเด้
ครับ
เที่ยวนี้มาเป็นคนไอ้ มาเป็นคนแล้วก็แปลงเป็นนาคตัวใหญ่ๆหงอนแดงๆนะ
หงอนแดงเลยบ่ครับ
แม่นตัวสีเขียว
ตัวสีเขียวครับ
เที่ยวที่สองนี่เพิ่นก็ว่าแน่เครื่องเส้นตัวบ่ทันเฮ็ดให้เฮาอยู่เด้เพิ่นว่า
ครับ
เออ บ่ทันได้เฮ็ดแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะก็ปรึกษาอา
ครับ ครับ
อาเพิ่นก็ว่าวันพระค่อยเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อมันก็แล้วล่วงมา บัดนี้ก็ เพิ่นก็เลยบอกว่าเที่ยวนี้โตต้องเฮ็ดเด้คือสิเครียดนะคือ
ครับ
เพิ่นก็บอก ผมก็เลยว่าช่วงนั้นก็อันออกจากงานมาใหม่ๆเนาะบ่มีเงินก็เลยว่าเฮ็ดจังไดเนาะสิมีเงินซื้อ
ครับ
สิมีเงินเฮ็ดให้เนาะเลยก็เลยว่าซื้อเอาทีละเก้าสอง
ครับ
เก้าสองก็ ออกอีกเด้
ออกอีกเก้าสอง
เก้าสองเต็มๆเลยเลยบ่มีการพลิกเลยเด้
ครับโอ้ยสาธุสาธุครับผม
บัดนี้ หลังจากนั้นก็ทิ้งไปหลายเติบสี่ห้าเดือน
ครับ
มาฝันล่าสุดเนี่ยหลังจากกลับมาจากวัดอันพระลานเพชรอาเพิ่นพาไปนะ
อืม
วัดนี้เพิ่นดังเรื่องสะเดาะเคราะห์ดังเรื่องอันดูดวงดูอย่างนี้
โอ้ครับครับครับ
ไปฮอด ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะผมคือฝันเห็นพญานาคแต่ก็บ่ได้บอกอาจารย์ดอก
ครับ
หลวงพ่อเพชรเพิ่นก็เอาวันเดือนปีเกิดเฮาไป
ครับ
หมอนี่มันเป็นพญานาคกับศาสตร์มาเกิดเพิ่นว่า
โอ้บ่าวบ่าวบ่าวเป๋นี่บ่ครับ
แม่น
โอ้ยสาธุสาธุ
แต่ว่าเป็นคนบ่มีหัวใจเป็นคนขี้ดื้อ
โอ้ บ่ครับ
บ่อยากได้หยังชีวิตก็บ่เอาเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
เป็นขุนศึกพญานาคเก่าเพิ่นว่า
ขุนศึกพญานาคเก่า
แม่น
ครับ
แม้กระทั่งกลับมาตีเอาเมืองเจ้าของพุ่นแหล้ว
โอ
เออ้เพิ่นว่า
ยแต่สมัยแต่โบราณ
ชาติก่อนเด้เพิ่นว่า
โอ้ศาสตร์ก่อน
แม่นเพิ่นบ่ได้ว่าอันชาตินี้เด้เพิ่นว่าชาติก่อนเฮาบ่ได้เว้าหยังดอกผมนี่บ่ได้เว้าหยังดอกเขียนได้วันเดือนปีเกิดให้เพิ่นก็เว้าออกมาเองเพิ่นเลย
ปู่บ่ครับเพิ่นเว้าครูบานั่นบ่
แม่น
โอ้ยครับสาธุ
หลวงพ่อเพชรโอ้ตัวนี่ขนหัวลุกนี่เว้าเรื่องนี้ยามเลยนี่
อืม ครับ
ขนหัวลุก
ครับ
บัดนี้ล่าสุดนี่
ครับล่าสุดงวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
แม่น
ครับผมสิเป็นตัวใดเนาะเนาะครับท่านผู้ชม
เพิ่นมาอีกแล้วเด้
มามาเป็นแนวใดครับบัดนี้
เป็นคนดีบัดนี้แต่ใส่ชุดคือในหนังน่ะแหมชุดเขียวๆมีหมวกแดง้ๆยามมื้อเช้าเสาร์อาทิตย์เฮานี่ล่ะ
โอ แบบคือในหนัง น้ำ อ๋อหนังจักรๆวงศ์ๆคือว่าเนาะ
มาแบบนี้ แม่น
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าให้ตั้งเฮ็ดเครื่องเซ่นไปเฮาคือเก่าเครื่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนหาคู่
ครับ ครับ
ผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง
ครับ
กล้วยหวีหนึ่ง
ครับ
เหล้ากักหนึ่ง
โอ้ครับ
เงินสามสิบบาทให้ตั้งไปทางเว้นตกหม้องโพนเพิ่นนี่
เงินสามสิบ อันโพ้นเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นเนาะต้องข้ามน้ำไปเนาะ
ข้ามน้ำไปอยู่บ่ไกลเรือนดอกประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนี่
ครับครับ มันมีน้ำอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแต่บ่าวแอมเราตรงนี้มันไปยากเนาะอยากไปยากจักหน่อยเอาไว้โอกาสหน้าเนาะครับผม
แม่น เออ เออถ้าแม่นดวงมีเข้าอีกสิพาบูไปพู้นแหล้วบูน้ำไปเลยดิบูไปฮอดโพนพู้นดิ
บูเลยครับบูเลยนะครับ <laughs> แต่โพ้นก็ยังอยู่อยู่อะครับป้าจดโอ
อยู่คุมื้อ้นี้ยังอยู่
ยสาธุสาธุครับผม
เออ
มาเข้าฝันดูแห้งเนาะ
แม่นเที่ยวนี้เพิ่นก็เลยว่าห้าสอง
ห้าสอง
แม่น
ครับผมสาธุสาธุให้มีโชค
ห้าสองแต่ว่าเพิ่นมายามใดเพิ่นก็ห้าสองไอ้เพิ่นมาสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าผมเองคิดว่าว่าหลายเทื่อแล้วบ่เป็นตาจับเจ็ดใส่บ่
ครับ ครับครับ
นี่เลยว่า
<laughs> เอาเจ็ดใจเหรอครับเป็นเท่าไหร่ครับบาทนี้
เออ เจ็ดห้าสองนี่สิคือนะแต่ว่าเพิ่นน่ะบอกห้าสอง
ครับ
อืม
เพิ่นบอกหาสองเฮาก็ตัดเลนเนาะเอาหาสองไว้ล่างบนเนาะ
เออ ครับ
ลอตเตอรี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น ครับ
หาสองแล้วก็เลขสามตัวนี่เจ็ดหาสองแม่นบ่
ครับว่า
โอ้ครับมีแต่เลขสามตัวกับสองตัวโดดๆนี่เนาะให้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเจ็ดนี่บ่าวเป๋เอาใส่
อืม เบาเบาเจ็ดเลขเจ็ดนี่เบาเป๊นี่มักชอบส่วนตัว
แม่น
ครับผมนี่แหละครับ
คิดว่าถ้ามีดวงคือสามตัวไปเลยน่ะนะเออ
ครับครับโอ้ยก็เคยมีโชคมีลาภเนาะ
แม่น
ครับผม
เว้าถึงว่าก็เคยถูก คักอยู่แต่กี้
อืมครับถือคักถือ
ฝันจังซี่แหละแต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวกับพญานาคหรอกฝันเห็นจังซี่ถือ
ดู อื
เจ็ดแปดตอนนั้นก็ถือไป
ม
เออพันสามร้อยบาทเงินนี่แหละ
เงินซื้อนั่นน่ะ
แม่น
โอ้ยสาธุสาธุงวด
ลอตเตอรี่งวดออกเก้าเก้าก็ว่าแม่น สามสิบกว่าใบมั้ง
โอ้เก่าๆบ่ครับครับครับ
แม่นครับ นั่นแหละ
อืมครับครับก็ อยู่บ้านบ่าวเป๋เนาะเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบ่เว้าใส่ใส่หูเลยบ่นี่
ครับ เพิ่นบอกยืนเว้ากันนี่แหล้ว
ยืนคุยกันเลย
เออก็เลยลางเที่ยผมก็ว่าเจ้าสินำผมมาหยังในฝันน่ะ
อืมอืม
คือสินำดูแท้เลยว่าบ่นำจังไดโตเป็นลูกหลานเฮาเพิ่นว่า
โอ้ยลูกหลานพญานาคเนาะ
เออ
สาธุสาธุ
นำลางเทื่อก็นำไล่เป็นงูเกี่ยวก็มีเด้ลางเทื่อ
อืม
ฝันเทื่อที่สองที่ว่ามาเป็นงู
ครับครับครับ
สิไล่ เกี่ยวแต่เฮาเลยนะ
โอ้สาธุเนาะ
แต่เที่ยวนี้มาเป็นคนแบบซึ้งๆเลยนะ
ครับผมเป็นตัวเลขตัวใดก่อนครับเว้าสู่
อืม
เอฟ ซี ฟังมาหน่อยครับเพื่อความมั่นใจ
ห้าสอง
ห้าสอง
ครับ
เลขสามตัวเอาเลขเจ็ดใส่ท้ายหรือใส่หลังเนาะ
ก็สุดแท้แต่มัก <laughs> แต่ว่าผมว่าเอาใส่ทั้งหน้าไปแล้วแต่ว่าแล้วแต่
<laughs> แล้วแต่มัก ครับเพราะว่า
เอฟ ซี เพิ่นสิไปหมุนเอาเองเพิ่นดอกเนาะ
ครับครับครับโอ้ยครับผมกะ
ถ้าสามตัวก็เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองสองตัวก็ห้าสองสองห้าเนาะ
ครับผม
ครับผมโอ้ย ขอบคุณคุณอาเป้ได้หลายเด้อครับ
ครับจังไดก็มื้อนี้ก็ขอบคุณบ่าวแอมหลาย
โอ้ยเอาหน้าใหม่ให้บาดโอ้ยสาธุสาธุให้
ครับ ครับอันนี้มีของฝากเด้อครับนี่บักลิ้นฟ้ากับหน่อไม้เด้อ
ครับผมให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมครับผม
ครับ
ให้มีโชคมีลาภใหญ่นำกันโอ้ยหน่อใหม่คือหน่อใหญ่แต่ครับพี่เป๋
ครับ ครับเออครับ <laughs> อยู่ป่าไผ่นั่นแหละครับ
โอ้ยดินฟ้า
ดินฟ้ามีบักอัน
มักอิหยังนี่
บักหว่าใหญ่มั้งนี่
บักว่าใหญ่บ่ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินความครอบครัวมีครอบ
ครับ
ครอบครัวมีความสุขความเจริญเด้อสาธุคุณพระรักษาครับผม
สาธุครับ
สาธุสาธุ
ครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีโชคถึงลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ครับ
สาธุ
ครับ
ครับผม
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสาธุสาธุขอบคุณพี่เป๊ได้หลาย
ครับ
อันมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับอันบ่าวเป๊ครับ
อันก็จังว่านี่แหละแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับพญานาคหรอก
ครับ อืมเอาแต่
ฝัน ฝันว่าตำรวจไปเลยจับให้รู้จังไงบุ
เออครับ
ฝันเป็นมั่วเป็นบ้าเป็นโม่งไป ลุกขึ้นมาตีสี่ สี่สิบห้า
ครับ
มาเปิดเบิ่งทำนายฝันห้าสองอีกเด้
หาสองตรงกันเป๊ะเลยเอาจัดตัวดีแล้วเนาะครับ
ลองไปเปิดเบิ่งในทำนายฝันเลยว่าตำรวจไล่จับกันคนนั้น
โอ้ครับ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 
เออผมเปิดเบิ่งมื้อเช้านี่ห้าสอง
อืม
ผมก็จะว่าบ่อยากกันสิไปอันนี้อวดอ้างปานใดดอกแต่ว่า
โอ้ครับ
มันมันบังเอิญตรงกันน่ะนะ
มันตรงกันเนาะ
<laughs> ก็เลยว่า
เอา
สิค่อนข้างมั่นใจแหน่จักหน่อยนะ <laughs> อ่า
ครับมั่นใจหาสองครับ ครับ กากราบขอบพระคุณ บ่าวเป๋หลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมเราทงกับ
ครับ ครับ
เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นตัวเลขห้าสองห้าสองเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆโอ้หน่อไม้ก็จะเอาไปแกงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับผม
เออครับผม
กราบขอบพระคุณครับ
จังไดก็ ครับขอบคุณ
ครับผมครับ
ขอบคุณ
หลายๆ
ผมคร
ค่ะขอบคุณค่
ครับ ครับ คั
บครับผ
ะ
รับผม
มครับผมสาธุสาธุสาธุ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของบ่าวเป๋ครับ ตัวเลขบ่าวเป๋พญานาคมาบอกครับ เป็นลูกหลานพญานาคเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะสาธุสาธุให้มีโชคใหญ่เด้อเนาะครับเนาะ เจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสองครับ แต่เลขเจ็ดนี่เป็นความชอบความมักส่วนตัวของบ่าวเป๋ครับ เอาเลขเจ็ดมาจับใส่ทั้งหน้าเนาะครับเนาะ ตัวสำคัญนี่ก็คือห้าสอง ห้าสองสองห้ากะกลับกันไว้เนาะครับเนาะไปต้องกลับนำเพิ่นว่าครับนี่ล่ะ บ่าวแอมเราทงมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครั้งแรกครับ ก็ลองเบิ่งครับ มาทามีโชคใหญ่ครับบ่าวเป๋ครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ